โอเคครับ จนตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆ คนก็คงจะได้เล่น EA FC 24 กันหมดแล้ว และผมเนี่ยก็เชื่อว่านะอาจจะมีเพื่อนๆอีกหลายๆ คนเลยนะครับ ที่เขาเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ game setting ในภาคนี้ เพราะอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวในคลิปนี้เราลองมาคุยกันดีกว่าครับ ว่า game setting ในภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ปรับส่วนไหนได้ผลแบบไหนแล้วก็ผมเลือกปรับในแต่ละส่วนยังไงบ้าง ยังไงเนี่ยก็ลองไปชมกันดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม coin EA FC 24 ที่ถูกๆดีๆ มีของแถม ต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand แจ้งโค้ด I'm Hollow กับทางร้านมี coin แถมให้ด้วย สะดวกปลอดภัยจัดไปครับทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าทำไมนะเราถึงจะต้องเข้าไปปรับในส่วนของ game setting คือสำหรับเกมฟุตบอลในแทบทุกเกมในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับมันจะมีการตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับการควบคุมที่ค่อนข้างจะละเอียด ซึ่งถามว่าค่าเดิมๆของตัวเกมอ่ะมันใช้ได้ไหมนะครับมันก็ใช้เล่นได้ปกติแหละแต่ว่าการเข้าไปปรับเข้าไปตั้งค่าในส่วนของ game setting พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราอ่ะเล่นเกมนั้นๆได้ถนัดมากขึ้นเข้ามือมากขึ้นเผลอๆเนี่ยเพื่อนๆบางคนที่ได้ setting ที่ตรงใจไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะช่วยยกระดับ gameplay ของเขาได้เลยด้วยซ้ำเพราะอย่างนั้นเนี่ยในส่วนของ game setting อ่ะผมมามองว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย ที่เราเนี่ยควรใส่ใจแล้วก็เลือกปรับให้เข้ามือของเราให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปตั้งค่าตัวเกมเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้ามาตั้งค่าในส่วนของจอยกันก่อน ซึ่งใน EA FC 24 เนี่ยมันจะมีวิธีการตั้งค่าจอยได้ค่อนข้างหลายแบบมากๆ อันเนี้ยผมว่ามันแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือกที่จะปรับเป็นแบบเดียวกับ Winning Eleven เลยนะครับ คือในส่วนของเกมรุกเนี่ยปุ่ม อาร์ หนึ่ง หรือว่า อาร์ บี บนจอย Xbox เนี่ยนะครับจะเป็นปุ่ม sprint แล้วก็ปุ่มสี่เหลี่ยมหรือว่าปุ่ม X บนจอย Xbox เนี่ยนะครับจะเป็นปุ่มยิง แล้วผมก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ คือสำหรับในหน้านี้เนี่ย ถ้าในเกมของเพื่อนๆคนไหนที่มันไม่มี option ให้เลือกแบบครบทุกปุ่มได้แบบนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้กดปุ่มตรง D-pad นะครับ เลื่อนไปซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ ให้ preset มันเปลี่ยนเป็นคลาสสิกก่อน แล้วค่อยเลื่อนปรับตามที่เราถนัดเลย ต่อมานะครับในส่วนของเกมรับ ผมเนี่ยนะครับเลือกใช้ปุ่ม อาร์ สอง หรือว่าปุ่ม อาร์ ที ของจอย Xbox เนี่ยนะครับเป็นปุ่ม Contain หรือว่าปุ่มวิ่งเข้าหาบอล ปุ่มสี่เหลี่ยมหรือว่าปุ่ม X บนจอย Xbox เนี่ยนะครับเป็นปุ่ม Teammate Contain มันก็คือปุ่มที่ให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปประกบตัวผู้เล่น แล้วก็ใช้ปุ่ม X บนจอย PlayStation นะครับหรือว่าปุ่ม A บนจอย Xbox เนี่ยเป็นปุ่ม Tackle หรือว่าปุ่มเข้าปะทะครับก็อย่างที่บอกแหละครับในส่วนนี้มันอาจจะงงๆนิดนึงนะแต่ว่าผมว่ามันก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆแต่ละคนเลยยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกปรับให้ถนัดกับวิธีการเล่นของเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดเลยละกันนะครับถัดมานะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ game setting กันบ้าง ส่วนนี้เนี่ยรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะนะครับยังไงผมอาจจะขอไปแบบไวๆหน่อยละกันนะ หัวข้อแรกเลยนะครับ preset ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นชิลๆกับ เอ ไอ นะครับไม่ได้จะไปเล่นออนไลน์แข่งกับใครเนี่ยเราก็เลือกเป็น custom นะครับแล้วก็ไปเปิดพวก auto shot assist header หรือว่าตัวช่วยอื่นๆแบบที่ผมวงไว้ข้างๆนี้ก็ได้ครับคือถ้าเราเปิดเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้ในจังหวะที่เข้าชาร์จจังหวะมงบอลหรือว่าเปิดบอลต่างๆเนี่ยตัวเกมอ่ะมันจะช่วยเรามากขึ้น มันจะช่วยให้จ่ายบอลเข้าเป้ามากขึ้นมงบอลตรงกรอบมากขึ้นเกมรับเล่นง่ายขึ้นประมาณนี้เนี่ยแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นออนไลน์เมื่อไหร่นะ ส่วนพวกนี้เนี่ยมันจะถูกปิดไว้อัตโนมัตินะครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยในส่วนนี้ถ้าใครเป็นสายเล่น Ultimate Team หรือว่าสายเล่นออนไลน์ในโหมดต่างๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปิดเป็น Competitive เอาไว้นะครับ จะได้เป็นการฝึกตัวเองไปในตัวด้วยเลย ถัดมานะครับ Shot Assistance มันก็คือตัวช่วยเล็งในจังหวะที่เรากดยิงนี่แหละครับ ในภาคนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกอยู่ สาม แบบ Assist เนี่ยก็คือตัวเกมจะช่วยเราค่อนข้างมากเลยนะครับ ในจังหวะที่เลือกมุมยิงเนี่ยตัวเกมอาจจะพยายาม point เป้าไปหาประตูเป็นหลัก Manual เนี่ยก็คือเล็งเองทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งพูดตรงๆว่ายากมากครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ precision นะครับ อันนี้มันเป็นของใหม่ในภาคนี้ คือตัวเกมเนี่ยจะช่วยเราเล็งแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับตอนที่ยิง power shot นั่นแหละ ซึ่งมันมีข้อดีอยู่นะครับ คือการที่เราเลือกใช้ precision เนี่ย เวลาที่เราเล็งตรงกรอบเนี่ยนะครับ ลูกบอลเนี่ยมันจะค่อนข้างพุ่งไปตรงกับตามที่เราเล็งเอาไว้มากกว่าแบบ assist อะแล้วก็ลูกบอลเนี่ยมันจะพุ่งค่อนข้างแรงกว่านะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยมันจะดูเหมือนเซฟได้ยากกว่า แต่บางทีเนี่ยมันจะชอบทำให้เรามีจังหวะหมูหกหน้าประตูครับ คือสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยด้วยซ้ำ เพราะส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่แบบเล็งแม่นอะไรมากนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมก็คงตั้งเป็น assist เอาไว้ก่อนนะครับในตอนนี้ แล้วก็เอาไว้ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่ผมเล่นภาคนี้เข้ามือมากกว่านี้ ผมก็คงจะเปลี่ยนมาเป็น precision อีกทีนึงเนี่ยแหละครับ เพราะผมมองว่ามันยิงคมกว่าจริงๆ แต่ว่ามันยิงยากจริงๆนะ ถัดมานะครับ time finishing นะครับก็คือฟังก์ชันยิงติดเขียวเนี่ยแหละครับ มันก็คือการกดยิงอีกทีนึงให้ตรงจังหวะ ถ้ากดติดเขียวเนี่ยลูกบอลก็จะพุ่งแรงขึ้นตรงเป้ามากขึ้นนะครับ ส่วนนี้เนี่ยผมปรับเป็น on เอาไว้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะปรับเป็น off เอาไว้ก่อนก็ได้ แล้วถ้าเล่นได้คล่องๆเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็น on อีกทีนึงก็ได้ครับ ถัดมานะครับมันจะเป็นในส่วนของ Pass Assistance ต่างๆ ส่วนนี้ผมปล่อยเป็นเดิมๆของตัวเกมเอาไว้เลย มันคือตัวช่วยเล็งตัวช่วยปรับน้ำหนักในจังหวะการจ่ายบอลรูปแบบต่างๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่เราเนี่ยก็อาจจะต้องมาโฟกัสกับมันนิดนึง ก็คือในส่วนของ cross assistance ส่วนนี้เนี่ยส่วนตัวผมปรับเป็น assist เอาไว้ ก็คือจะกดเปิดเบาหรือแรงเนี่ยนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะพยายามเปิดบอลไปหาตัวที่อยู่ในกรอบเขตโทษให้อัตโนมัติ แต่ส่วนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยลองเลือกเป็น semi เนี่ยนะครับ เราอาจจะสามารถกะน้ำหนักเปิดไปเองได้เลยนะครับว่าจะเปิดไปเสาแรกหรือเสาสอง อันนี้เนี่ยผมมองว่ามันแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลย ก็เลือกปรับกันดูได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ pass receiver lock มันก็คือการล็อกเป้าหมายที่เราจะจ่ายบอลให้ ยกตัวอย่างนะครับว่าผมเนี่ยกดจ่ายบอลไปให้ผู้เล่นที่อยู่ด้านหน้า ถ้าผมเนี่ยเลือกปรับเป็น late เอาไว้อะในจังหวะที่ตัวนักเตะกำลังจะจ่ายบอลเนี่ย ผมยังสามารถดันก้านอนาล็อกไปทิศทางอื่นได้ เพื่อเปลี่ยนไปจ่ายให้ตัวอื่นแทนได้ในจังหวะนั้นๆ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเลือกเป็น animation start เนี่ยก็คือพอกดจ่ายปุ๊บพอ animation ของนักเตะออกท่าจ่ายบอลปุ๊บคือมันล็อกเป้าเลยมันเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วหรืออีกอันนึงเนี่ยที่มันเป็น power up อะคือมันจะล็อกเป้าทันทีเลยนะครับที่เราปล่อยปุ่มจ่ายบอลหรือในจังหวะที่เราเนี่ยกดพลังตอนจ่ายบอลจนสุดหลอดแล้วตัวเกมมันจะล็อกเป้าให้ทันทีอัตโนมัติ ในส่วนนี้ผมมองว่า late ดีที่สุดแล้วครับเผื่อว่าแบบมีใครเข้ามาบังทางจ่ายบอลของเราเนี่ยเราจะได้เปลี่ยนไปจ่ายให้ตัวอื่นได้ทันเนาะถัดมาเนี่ย precision pass sensitivity นะครับ อันนี้เนี่ยผมปรับเป็น high เอาไว้นะ มันก็คือปุ่มที่เอาไว้ปรับความไวเวลาที่เรากดใช้ precision pass นี่แหละครับ มันก็คือการกดปุ่ม อาร์ สอง หรือว่า อาร์ ที ค้างเอาไว้แล้วก็เปิดบอลที่มันเป็นเทคนิคใหม่ในภาคนี้นะครับ ที่มันจะเป็นเส้นๆขึ้นมาให้เราเลือกจุดตกของลูกบอลพวกนั้นนั่นแหละ ส่วนนี้เนี่ยก็ตรงตัวเลยครับ ถ้า normal เนี่ยก็ไวอยู่ปานกลาง ถ้า high เนี่ยก็ไวหน่อยประมาณนี้ครับ ส่วนตัวก็ปรับเป็น high เอาไว้ครับ ถัดมานะครับ Clearance Assistant นะครับ มันก็คือตัวช่วยในจังหวะเคลียร์บอลเตะบอลทิ้ง ถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ยตัวเกมก็จะช่วยเลือกทิศทางกับความแรงให้เราอะนะครับ เวลาที่เรากดปุ่มสี่เหลี่ยมหรือว่าปุ่ม X บนจอย Xbox เวลาที่เราเนี่ยต้องการจะเคลียร์บอลจากกรอบเขตโทษของเรา แต่ถ้าเป็น Directional เนี่ยก็คือเลือกเองทั้งหมดเลย ส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าปรับคลาสสิกเอาไว้ครับ คือเวลาที่เราโลกโลกลนๆอ่ะมันคิดไม่ทันหรอกครับจะเตะไปไหนดี เพราะงั้นเนี่ยเตะทิ้งไปก่อนดีกว่า ถัดมานะครับในส่วนของ defending นะ ส่วนนี้เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษในภาคนี้ คือปกติแล้วนะครับมันจะมีอยู่ สอง แบบก็คือ legacy defending มันจะเป็นแบบเดียวกับ winning เมื่อก่อนนะครับ ที่เราเนี่ยกดปุ่ม contain ปุ่มเดียวแล้วตัวนักเตะเนี่ยมันจะวิ่งตามวิ่งไล่ให้อัตโนมัติเลย แต่ว่าในส่วนนี้เวลาที่เล่นออนไลน์มันจะใช้ไม่ได้ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันจะเป็น tactical defending มันก็คือแบบที่เราเล่นกันมาในทุกภาคนะครับที่เราเนี่ยจะต้องจ็อกกี้แล้วก็หาจังหวะเข้า tackle ด้วยตัวเอง แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยมันมีของใหม่มาครับ ก็คือ advanced defending advanced defending เนี่ยถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับมันจะแยกปุ่มให้เรา ระหว่างจังหวะที่จะเข้าไปปะทะแบบไหล่ต่อไหล่นะครับหรือว่าจะวิ่งเข้าไปเตะเขาเลย ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนที่มันเป็น tactical defending เนี่ยตัวเกมอาจจะเลือกให้เราเองอัตโนมัติ ว่าจังหวะไหนเนี่ยจะเอาไหล่เข้าไปชน หรือว่าจังหวะไหนเนี่ยจะวิ่งเข้าไปหวดเขา แต่ว่า advanced defending เนี่ยนะครับคือเราเนี่ยเลือกเองทั้งหมดเลย ถ้าเราอยากจะเข้าไปเตะเขานะครับก็กดปุ่ม tackle ปกติ ส่วนถ้าเราอยากจะเอาไหล่เข้าไปชนแทนเนี่ยก็กดปุ่ม contain ตัวนักเตะก็จะเอาไหล่เข้าไปชนแทนแทนที่จะวิ่งไปเตะ ส่วนนี้เนี่ยผมปรับเป็น advanced defending เอาไว้ครับ ส่วนนี้ผมลองใช้แล้วชอบอยู่นะ คือจังหวะที่เอาไหล่เข้าไปชนน่ะมันไม่ค่อยฟาวนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องเลือกจังหวะชนให้ดีๆ คือถ้ากะจังหวะผิดนี่หลุดตำแหน่งได้ง่าย ๆ เลย ยังไงในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะลองปรับลองใช้กันดูก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า advanced defending อ่ะมันดูแบบมีประสิทธิภาพมากกว่านิดนึงครับผม ถัดมานะครับ Pass Block Assistant อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ ตัวเกมเนี่ยจะช่วยเข้าไปปิดทางจ่ายบอลของฝ่ายตรงข้ามให้อัตโนมัติ อันนี้แนะนำนะครับว่าให้เปิดทิ้งเอาไว้เลย ถัดมานะครับ Auto Switching อันนี้เลือกเป็น On Air Balls and Loose Balls เอาไว้ครับ ก็คือตัวเกมเนี่ยจะสวิชตัวผู้เล่นให้อัตโนมัติเลยในจังหวะเล่นลูกกลางอากาศหรือจังหวะที่เสียบอลสำหรับในส่วนนี้เนี่ยการตั้งค่าอื่นๆ มันก็ตรงตัวเลยนะครับว่าจะให้ตัวเกมเนี่ยสวิชให้อัตโนมัติในจังหวะแบบไหน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า on air balls and loose balls เนี่ยมันดูดีที่สุดแล้วนะครับ ถัดมานะครับ Auto Switching Move Assistant นะครับมันก็คือหลังจากที่ตัวเกมสวิชให้อัตโนมัติแล้วเนี่ยนะครับตัวนักเตะคนนั้นๆเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ยกตัวอย่างนะครับว่านักเตะคนนี้เนี่ยกำลังวิ่งไปข้างหน้าอยู่ แล้วตัวเกมเนี่ยดัน auto switch ไปหาเขา การปรับในส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเลือกนะครับว่าพอสวิชไปแล้วเนี่ยตัวนักเตะคนนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเราปรับเอาไว้เป็น high นะครับตัวนักเตะคนนั้นๆเนี่ยก็จะวิ่งไปข้างหน้าในทิศทางเดิมอีกพอสมควรเลย ถ้าเป็น low เนี่ยก็จะไปข้างหน้าในทิศทางเดิมอีกนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็น none เนี่ยก็คือพอสวิชไปปั๊บเราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ทันที ส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเรากำลังปรับตัวในภาคนี้อยู่ หรือว่ารู้สึกว่าแบบยังไม่ชำนาญกับตัวเกมมากเนี่ยก็ปรับเป็น low เอาไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าแบบเริ่มคล่องๆแล้วเล่นได้แน่นๆแล้วเนี่ยก็ค่อยมาลองปรับเป็น none ดูก็ได้ครับผม ถัดมานะครับ right stick switching นะครับมันก็คือการสวิชตัวผู้เล่นด้วย analog ขวา ซึ่งถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ยก็คือเลือกสวิชได้แบบปกติเลยครับสวิชไปทีละคนตาม reference ที่เราเลือกเอาไว้เลย ส่วนแบบ player rotation หรือแบบ adaptive เนี่ยส่วนนี้ผมมองว่าไม่ต้องสนใจมันก็ได้ครับ คือใช้ยากแล้วก็สวิชช้าอีกต่างหากนะ ถัดมานะครับ right stick switching reference ส่วนนี้ก็คือรูปแบบการสวิชตัวผู้เล่นด้วย analog ของเราครับ คือถ้าเลือกเป็น player relative เนี่ยก็คือจะโฟกัสที่ตัวผู้เล่นเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเราเนี่ยก็ดันก้าน analog เพื่อไปหาคนถัดๆไป แต่ว่าถ้าเป็น ball relative เนี่ยก็คือเลือกลูกบอลเป็นจุดศูนย์กลางทำนองนี้เลยครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่ามันแล้วแต่ถนัดเลย แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็น player relative คือผมแอบรู้สึกว่ามันสวิชง่ายกว่านิดนึงเท่านั้นเอง ถัดมานะครับก็จะเป็น sensitivity ของการสวิชตัวผู้เล่น ส่วนนี้เนี่ยยิ่งปรับเยอะตัวเกมก็จะยิ่งไม่ช่วยเดาให้เราครับ เราก็ยิ่งควรต้องดันก้านอนาล็อกเพื่อสวิชตัวให้แม่น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราปรับเอาไว้น้อยๆเนี่ยนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะพยายามเลือกสวิชไปหานักเตะที่อยู่ในทิศทางที่ใกล้เคียงกับที่เราดันก้านไปให้ได้มากที่สุด คือส่วนนี้เนี่ยผมลองมาสักพักแล้วผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยไปหน่อยนะ พอปรับเยอะๆเนี่ยมันก็แบบต้องอาศัยความแม่นในการดันอนาล็อกของเรามากๆเลยแต่พอปรับน้อยบางทีมันก็มีมั่วเหมือนกัน ก็เลยเอาไว้กลางๆพอนะครับ เอาไว้แค่ ห้า พอแล้วกัน ถัดมานะครับ next player switching นะครับก็คือการปรับในส่วนของการกดปุ่ม แอล หนึ่ง หรือว่า แอล บี ในการสวิชตัวผู้เล่น ถ้าเป็นแบบคลาสสิกเนี่ยก็คือแบบที่มันเป็นมาในทุกๆภาคนะครับ คือตัวเกมเนี่ยจะสวิชไปหาตัวที่อยู่ใกล้บอลมากที่สุด หรือว่าเป็นไปได้มากที่สุดในการจะเล่นจังหวะต่อไป แต่ว่าถ้าเป็น goal side เนี่ยก็คือจะเลือกตัวผู้เล่นที่อยู่ในฝั่งใกล้ประตูให้ ส่วน closest to the ball เนี่ยก็คือเลือกตัวผู้เล่นที่อยู่ใกล้ลูกบอลมากที่สุด อันนี้เนี่ยผมลองมาแล้วนะ ผมว่าบางทีมันชอบสวิชไปหาตัวผู้เล่นที่มันวิ่งตามอยู่ข้างหลังเขาอะเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมมองว่าคลาสสิกเนี่ยแหละครับน่าจะโอเคที่สุดแล้ว ถัดมานะครับ player lock อันนี้ on เอาไว้เลยครับ มันคือฟังก์ชันที่ให้เราเนี่ยกดปุ่ม อาร์ สาม กับ แอล สาม ลงไปเพื่อล็อกเป้าหมาย ของดีครับผมอันนี้เปิด on เอาไว้เลย ส่วน Icon Switching เนี่ย อันนี้มันคือที่ให้เรากดปุ่ม อาร์ สาม มานะครับ แล้วก็เลือกสวิชตัวนักเตะได้เลย คือจริงๆ แล้วผมมองว่าระบบนี้มันดีนะ เลือกได้ตามใจเราเลยนะครับ แต่ผมมองว่ามันช้าไปนิดนึง มันยุ่งยากไปนิดนึง หลายๆ คนเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ชอบใช้กัน แต่ส่วนตัวผมเปิดเอาไว้นะ เผื่อว่าบางทีต้องการสวิชไปหาตัวอื่นๆ แบบเฉพาะเจาะจง เราจะได้มีทางเลือกเอาไว้ใช้งานได้นะครับถัดมาครับ Orbit Dribbling อันนี้ก็ on เอาไว้เหมือนกันครับ มันคือการเลี้ยงบอลแบบใหม่ที่มันแบบไม่แตะลูกฟุตบอลเลยนะครับ ส่วนนี้มันก็จะคล้ายๆกับ Icon Switching เหมือนกันครับ คือเปิดเอาไว้ก่อนนะครับ เผื่อเอาไว้ใช้วันหลัง ถัดมาครับ Safe Assistance ครับ อันนี้ไม่ปรับอะไรเลยปล่อย Assist ไปเลยครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ย Analog Sprint อันนี้เลือกเป็น Off เอาไว้นะครับ Analog Sprint เนี่ยคือมันจะส่งผลกับผู้เล่นที่ใช้ปุ่ม อาร์ สอง หรือว่าปุ่ม อาร์ ที ในการวิ่งเท่านั้นครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ปุ่ม อาร์ หนึ่ง หรือปุ่ม อาร์ บี ในการวิ่งเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบอะไร มันคืออารมณ์แบบที่ว่ายิ่งถ้าเรากดปุ่ม อาร์ สอง หรือปุ่ม อาร์ ที เนี่ยนะครับยิ่งเรากดลึกเนี่ยนักเตะยิ่งวิ่งเร็ว แต่ว่าถ้าเรากดเบาเนี่ยนักเตะก็จะวิ่งไปแบบไม่เร็วที่สุด ซึ่งถ้าเราต้องการจะให้นักเตะของเราเนี่ยทำความเร็วให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วอะปิดไปเลยครับ แล้วตัวนักเตะของเราเนี่ยจะทำความเร็วให้ได้มากที่สุดในทุกๆ ครั้งเลยที่เรากดวิ่ง อันนี้คือทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนของ game setting นะ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Camera กันบ้าง ส่วนตัวเนี่ยผมเล่นมุมกล้องเป็น tele broadcast นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของ Custom Camera Setting เนี่ยให้มันเป็น Custom เอาไว้ แล้วก็ปรับ High ยี่สิบ ซูมศูนย์นะครับ คือใช้แบบนี้มาทุกภาคเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ไปปิดเอาไว้นะก็คือในส่วนของ power shot zoom นะครับ คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลามันซูมเข้าซูมออก แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยนะครับที่ปรับนะก็คือในส่วนของ visual คือถ้าใครชอบแบบเดียวกับผมเนี่ยนะครับที่ให้มีชื่อนักเตะขึ้นมาบนหัวเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกปรับตามรูปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของ Visual เนี่ยนะครับมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมเข้ามาปิดนะ ก็คือ next player switch indicator นะครับที่มันจะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นบนหัวเพื่อนร่วมทีมเราอีกตัวหนึ่งอ่ะคือผมมองว่ามันดูแล้วมันสับสนนะครับมันดูงงๆอ่ะผมก็เลยปิดทิ้งไปเลยดีกว่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ปิดทิ้งในส่วนของ Visual นะก็คือในส่วนของ Score Clock Drop Down นะครับมันคือป้ายสถิติที่มันชอบขึ้นมาตรงข้างใต้ scoreboard เวลาที่เราเล่นอยู่ครับ คือบางทีมันชอบขึ้นมาแล้วมันบังผู้เล่นคนอื่นๆนะแล้วมันทำให้เราเสียจังหวะ ผมก็เลยแบบเออปิดทิ้งไปเลยดีกว่า แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะเปิดหรืออยากจะปิดไอคอนรูปจอยบนหน้าจอเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงที่ Input Overlay อันนี้เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะโชว์จอยหรืออยากจะไม่โชว์จอยนะ ก็เลือกเปิดปิดในส่วนนี้ได้เลยครับผมโอเคครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ game setting ทั้งหมดที่ผมใช้ในภาคนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเอาไปลองปรับใช้มาแล้วได้ผลยังไงบ้างอ่ะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยสำหรับคลิปนี้มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วย กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ